สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คุณยายมีชวนชมที่กำลังออกดอกสวยมากเลยค่ะ น้องชื่อว่านี่ค่ะ พลอยสาครค่ะ มองใกล้ๆเลยนะคะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเนี่ยค่ะ เป็นชั้นหนา สีสวยสดใสมากเลยค่ะ ดูแล้วใจฟูมากเลยนะคะ มีทั้งดอกที่กำลังบานนี่ค่ะ แล้วก็ดอกที่ตูมนี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าดูกระถางค่ะ กระถางเนี่ย เล็กเกินไปแล้วค่ะ น้องโตจนคับกระถางแล้วค่ะ คุณยายก็จะเปลี่ยนกระถาง แล้วก็วัสดุปลูกให้น้องได้เจริญเติบโต มากขึ้นกว่าเดิม แต่เนื่องจากว่าดอกน้องเนี่ย สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งกำลังที่กำลังจะบานอีกเยอะเลย คุณยายก็จะเปลี่ยนกระถางโดยให้น้องเนี่ยกระทบกระเทือนน้อยที่สุดเลยค่ะ เพื่อให้น้องไม่ชนะการเจริญเติบโต แล้วดอกก็จะได้ไม่ร่วงค่ะ ยังมีดอกสวยดกอยู่เหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกค่ะ เราเริ่มจากการเลือกกระถางค่ะ สำหรับการเลือกกระถางนะคะ เราก็ เอากระถางเดิมค่ะ เป็นตัววัดนะคะ ว่ากระถางใหม่เนี่ยควรจะใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ คุณยายก็จะเอากระถางเดิมเนี่ยค่ะ วางไปค่ะ เพื่อวัดขนาดค่ะ เราต้องการให้มีเนื้อที่นะคะ เหลือประมาณนี้ค่ะ ประมาณข้างละ 4 นิ้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ เหลือเนื้อที่ว่างจากต้นไปทั้งถึงขอบกระถางเนี่ยประมาณ 4 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นกระถางนี้ก็โอเคแล้วนะคะ พอเราเลือกกระถางได้ขนาดที่เหมาะสมแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกก็ต้องใช้วัสดุปลูกที่ โปร่งค่ะ น้ำ ไหลผ่านได้สะดวก เดี๋ยวคุณยายให้ดูวัสดุปลูกก่อนนะคะ นี่ค่ะ วัสดุปลูกคุณยายจะใช้แค่ 2 อย่างค่ะ อันนี้คือดินใบก้ามปูค่ะ และอันนี้ก็เป็นกากมะพร้าวสับนะคะ วัสดุปลูกจะได้โปร่ง น้ำจะได้ไหลผ่านได้สะดวก เพราะว่าน้องไม่ชอบน้ำขัง รากจะเน่าได้นะคะ อัตราส่วนใช่ไหมคะ ก็1ต่อ1ค่ะ ดินใบก้ามปู อันนี้เป็นดินใบก้ามปูหมักนะคะ 1 ส่วน แล้วก็กากมะพร้าวสับ 1 ส่วนค่ะ วิธีการเราก็เริ่มกันเลยค่ะ การเปลี่ยนกระถางนะคะ เราก็นำ กากมะพร้าวสับค่ะ ลองก้นกระถางค่ะ ลองก้นกระถาง น้ำจะได้ไหลผ่านได้สะดวกนะคะ แล้วก็เวลาที่ มีรดน้ำลงไปความชื้นนะคะ ก็จะเก็บ ความชื้นไม่ได้ค่ะ แต่ว่าน้ำจะไม่ขังนะคะ พอเราใส่เนี่ยค่ะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ใส่วัสดุปลูกค่ะ เดี๋ยวคุณยายคลุกเคล้าวัสดุปลูกให้เข้ากันนะคะ ใช้แค่2อย่างค่ะ ดินใบก้ามปูแล้วก็มะพร้าวสับแค่นั้นเองค่ะ คุณยายยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ ปุ๋ย เพราะคุณยายจะใช้ปุ๋ย3เดือนค่ะ สะดวกดีค่ะ 3เดือนเราก็ใส่สักครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางท่านจะใส่เป็นปุ๋ยคอกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกก็ต้องใส่ทุกเดือนนะคะ เดือนละประมาณ1ครั้งค่ะ ถ้าเป็นปุ๋ยคอก แต่คุณยายจะใส่ ทีเดียวไปเลยค่ะ เป็นปุ๋ย3เดือน เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ พอเราคลุกเคล้าวัสดุปลูกให้เข้ากันแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่วัสดุปลูกค่ะ ลงไปในกระถาง ปริมาณที่ใส่เนี่ย เดี๋ยวเราใช้ กระถางเก่าเป็นตัววัดค่ะ เป็นตัววัด พอเราใส่ลงไปแล้วก็ลองวัดดูนะคะ เอากระถางเก่าวางไว้ ลองวางดูนะคะ วางแล้วให้ขอบกระถางเนี่ย เท่ากับกระถางใหม่ แสดงว่าอันนี้สูงเกินไปค่ะ ต้องเอาออกแล้วค่ะ วางแล้วกระถางเก่านะคะ ขอบกระถางก็เสมอ กับขอบกระถางของใบใหม่ค่ะ เพราะว่าคุณยายจะเปลี่ยนโดยไม่ให้กระทบกระเทือน ก็จะใช้วัสดุเก่า ค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่เอาออกเยอะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสมอประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็นำออกจากกระถางเดิมค่ะ บีบกระถางค่ะ คุณยายไม่ได้รดน้ำนะคะ เพื่อที่ว่าดินจะได้แห้งเอาออกได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับน้องคว่ำลงค่ะ ดันค่ะ ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ รากข้างก้นก็ไม่ทะลุกระถางนะคะ ไม่ทะลุกระถางคุณยายก็ไม่เอาออกเลยค่ะ ข้างบนก็เอาประมาณนี้ค่ะ คุณยายก็ไม่เอาออกเช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่ยกโขด ยังไม่ตัดรากใดๆทั้งสิ้นค่ะ แต่ข้างหน้านี้ก็เอาออกนิดหน่อยก็ได้ค่ะ เขี่ยๆลงไป เพื่อที่ว่าของใหม่จะได้อยู่ข้างบนๆนะคะ เขี่ยนิดเดียวค่ะ เพราะว่า อย่างที่ ส่วนใหญ่ที่ท่านผู้ชมนะคะ จะได้เห็นก็คือบางท่านเนี่ย เวลาที่เปลี่ยนกระถางใช่ไหมคะ ก็จะเอา ล้างรากค่ะ ก็คือเอาดินเก่าออกหมดเลยค่ะ พอเอาดินเก่าออกหมดเสร็จแล้วก็ตัดค่ะ ตัดรากโดยเฉพาะรากฝอย อันนั้นเนี่ย ต้นก็จะชะงักค่ะ ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ถ้ามีดอกนี่ดอกก็จะร่วงนะคะ แต่ว่าก็ทำให้ออกรากใหม่นะคะ แล้วก็เจริญเติบโตดีค่ะ แต่ว่าคุณยายเนี่ย ต้องการรักษาดอกที่กำลังมีเยอะเอาไว้นะคะ ให้น้องกระทบกระเทือนน้อยที่สุดคุณยายก็จะไม่ตัดรากค่ะ แต่ให้น้องโตอีกสักพักหนึ่งนะคะ คุณยายก็จะตัดค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ตัดรากแล้วก็ล้างรากออกนะคะ แล้วมีรากฝอยๆก็ตัดทิ้งเหลือเฉพาะรากหลักๆเอาไว้ให้น้องแตกรากใหม่ แต่ตอนนี้ทำแบบไม่กระทบกระเทือนค่ะ การวางนะคะ ก็วางให้ตรงๆค่ะ อยู่กึ่งกลางประมาณเท่าๆกันค่ะ นี่4นิ้ว นี่4นิ้วนะคะ นี่ประมาณ4นิ้ว นี่ประมาณ4นิ้วขยับถังนิดนึง เนี่ยค่ะ กึ่งกลางแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก ยังไม่ตัดรากนะคะ ยังไม่ล้างรากเลย ล้างรากตัดรากก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ น้องจะแตกรากใหม่นะคะ แล้วก็จะเจริญเติบโตได้เร็ว แต่ว่าน้องจะชะงักค่ะในช่วงแรก เพราะว่าน้องกระทบกระเทือนมีบาดแผลค่ะ เนื่องจากการตัดราก แต่คุณยายเนี่ยต้องการให้น้องกระทบกระเทือนน้อยที่สุดค่ะ เพราะว่าหวงค่ะ หวงดอก ดอกกำลังสวยเลยค่ะ ก็เลย เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้อง โดยการ ยังไม่ตัดรากนะคะ แต่พอน้องโตอีก สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวคุณยายก็จะทำคลิป ตัดรากค่ะ ตัดรากให้ดูนะคะ บางท่านจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมดู YouTube แต่ละช่องไม่เหมือนกัน บางช่องถอดออกมาแล้วก็ตัดรากนะคะ ทำความสะอาด ล้างรากก่อนแล้วก็ตัดราก บางท่านก็ไปแขวนเลยค่ะ เอาถอดออกมาแล้วก็ยังไม่ลงปลูกใหม่นะคะ เอาไปแขวนไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ให้รากแห้งก่อน ถึงจะดำเนินการ ทำการเปลี่ยนกระถางใหม่ ได้ค่ะ แต่ละวิธีไม่ได้ผิดนะคะ แต่วัตถุประสงค์ก็แตกต่างกันไป อย่างของคุณยายวัตถุประสงค์ก็คือ ไม่ให้น้องกระทบกระเทือนมากค่ะ เพราะว่า ดอกสวยค่ะ อยากให้ดอกยังคงอยู่ค่ะ ก็กระทบกระเทือนน้อยที่สุดเลยค่ะ แค่นำน้องลงกระถางใหม่ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกที่อุดมสมบูรณ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณยายเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะลงจริงๆต้องใส่ปุ๋ยก่อนแต่ไม่เป็นไรค่ะ ลืมค่ะ มัวแต่บรรยาย ขอใส่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร คุณยายขอใส่สตาร์เกิลจีด้วยนะคะ กันมดกันแมลง แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ปุ๋ย3เดือนค่ะ ใส่ปุ๋ย3เดือนใส่ไปรอบๆ เพราะว่าเขาจะดูดอาหารด้วยรากฝอยนะคะ รากฝอยก็จะอยู่รอบๆค่ะ เราก็ใส่รอบๆนะคะ เดี๋ยวรากฝอยเขาก็จะออกมาค่ะ หาอาหาร รอบๆรอบๆกระถางเนี่ยค่ะ 3เดือนเลยค่ะ อันนี้ลืมไปได้เลยค่ะนะคะสำหรับการบำรุง เสร็จแล้วก็ เติมวัสดุปลูกค่ะ กดค่ะ เมื่อกี้คุณยายกดริมๆนะคะ ให้ แน่นค่ะ จะได้ไม่ยกคลอนค่ะ แต่ว่าตรงกลาง ที่เราใส่ลงไปมีโขนนี่ก็ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องกด วัสดุปลูกคุณยายพอดีเลยค่ะ พอเหมาะพอควรเลยค่ะ พอใส่วัสดุปลูก เรียบร้อยแล้วทีนี้ข้างบนค่ะ คุณยายเหลือเนื้อที่ไว้เห็นไหมคะ วัสดุปลูกก็ไม่ได้ล้นกระถางนะคะ คุณยายเหลือเนื้อที่ไว้เพื่อข้างบน เราจะใส่ เนี่ยค่ะ กาบมะพร้าวสับค่ะ เป็นการรักษา ความชื้นเวลาที่เรารดน้ำ แล้วก็เวลารดน้ำ น้ำก็จะได้ไม่กระเด็นนะคะ ดินจะได้ไม่กระเด็น ออกมานอกกระถาง เราก็โปะด้วยกาบมะพร้าวสับ พอดีเลยค่ะ ความสูงนะคะ ของวัสดุปลูก นี่ค่ะ เปลี่ยนกระถางแล้วงดงามมากเลยค่ะ จากเมื่อกี้กระถางเล็กนะคะ น้องอึดอัดค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้น้ำไหลออกก้นกระถางเลยนะคะ แบบนี้น้องจะ กระทบกระเทือนน้อยสุดเลยค่ะ ก็สามารถนำไปวางไว้ที่เดิมได้เลยค่ะ ที่เดิมของคุณยายก็คือที่มีแดดทั้งวันเลยค่ะ แดดทั้งวัน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ น้ำไหลออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูที่ก้นกระถางนะคะ เวลาเราเอาไปวางไม่ต้องลองนะคะ นี่คุณยายลองเพื่อว่าเวลาน้ำไหลนะคะ จะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ การเปลี่ยนนะคะ กระถางชวนชม แบบที่คุณยายทำเนี่ย ง่ายค่ะ สำหรับท่านที่เป็นผู้ปลูกมือใหม่ก็ทำได้ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วน้องก็จะเจริญเติบโตไม่ชะงักค่ะ ดอกก็ยังคงดก สวยงามเหมือนเดิมค่ะ ดอกพวกนี้ก็จะค่อยๆทยอยออกมานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ